สวัสดีครับ ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งหนึงนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับผมนี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Trailer กับซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องที่รอคอยมาอย่างเนิ่นนานทีเดียวเขาเรียกว่าต้องจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเหมือนเป็นภาคต่อเนาะ
ครับ
กับซีรีส์วายก่อนหน้านี้ที่หลายคนแบบว่าคอมเมนต์หลายครั้งมากว่าอยากให้เราทำ
ใช่
reaction กับเรื่องนี้
ด้ายแดง
กับเรื่องด้ายแดง แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าโหดูอ่ะดูจริงๆ
คือเราดูก่อนทำช่อง
ใช่ แล้วน่าจะเป็นเรื่องแรกๆที่พี่แบบว่าเริ่มดูซีรีส์วายแรกๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือทุกพอทุกคนยิ่งพูดถึงอะเรายิ่งจดจำได้ว่ามันมีซีนอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ไม่เคยลืมเนื้อเรื่อง
ไม่เคยลืมเนื้อเรื่อง แล้วก็ยังคงยังจำตัวละครได้อยู่ไม่ว่าจะเป็นดีนพามรวมถึงกับเรื่องนี้ที่
อืม วินทีม
อาวินทีมอันเนี้ยเพราะฉะนั้นกับเรื่องนี้ก็คือชื่อเรื่องว่าเชือกป่าน
ครับ
เออหรือว่า Between Us นั่นเองเออน่าดูนะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง เพราะว่าในตอนด้ายแดงก็คือวินทีมเนี่ยเหมือนแบบมีโผล่มาให้เราเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆแต่เราอยากจะรู้ว่าแบบเรื่องราวของเขามันจะแบบเป็นยังไงต่ออะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นดูกันดีกว่านะครับผมกับ
ของเขาจริงๆ
reaction ของตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่องเชือกป่าน Between Us นะครับผม อะไรวะ อ๋อ
ไอบีเอากุญแจห้องมากูจะกลับห้อง
เอา
มึงทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก เปล่าอะ
อืม
แต่ตัวมึงร้อน
อืม
หน้ามึงแดง แต่ถ้าไม่ไหว ตามมา
ไม่ได้เกิดจากความรัก
นะอ้าว
อ๋อ
เคยเจอบอกว่า
ความรู้สึกใหม่
คนที่ทำให้หัวใจมึงเต้นแรงอ่ะ คนที่มึงไม่เคยรู้จัก
อืม
แต่มันโคตรน่ารักอ่ะ
เออเจอว่ะพี่
เด็กปีหนึ่งปีนี้หน่วยก้านดีๆทั้งนั้นเลยวะ
และเนื่องจากปีนี้ มีคนสมัครเข้าชมรมจำนวนมาก
พี่ดีน
พี่ดีน
เราจึงจะมีการคัดเลือกเพื่อเข้าชมรม
อ๋อแอบมอง
ประจำที่
เอ้าเฮียทำอะไรเนี่ย ไปด้วย
เรียก
ถ้ากลัวก่อนแน่นๆจะได้ไม่ตก
เออ
กับ
คิดถึงจริงนะ
จริงคิดถึงจริง
โอ้ย
แข่งที่กาญจนบุรีเหรอครับ
อุ้ยคู่นี้
เออคู่นี้
เราเอ เราบี เราซี
ดูคนนั้น
A B C
อ๋อ A B C
บี มาได้ไงเนี่ย
อ้าว
อ้าวมาได้หรอ
พี่ชายกู
โอ้
เฮียนายตุนเพื่อน
มึงอยากเล่าอะไรให้กูฟังไหม
แล้วทำไมกูต้องเล่าเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังด้วยวะ
อ้าว
เฮียเคยได้ยินตำนานวันวาเลนไทน์ปะคู่รักคู่ไหน จูบกันใต้ตุ๊กตาบล็อกโคลี่
อุ้ย
จะมีความรักที่ยืนยาว
โอ้
อืม
เครียดเหรอ ช่วงก่อนแข่งเราเป็นแบบนี้ทุกทีชินแล้วทีไม่เห็นต้องกดดันตัวเองเลย ผมก็แค่อยากซ้อมอ่ะ ทำไมเฮียต้องโมโหขนาดนี้ด้วย เกือบจมน้ำตายต่อหน้ากูมึงเข้าใจไหม กูขอโทษนะ กูขอโทษนะทีม
โอ้
กูจะไม่หายไปไหนอีก ด้ายแดงอ่ะ เก็บให้เด็กน้อยอย่างไอ้ดีนกับพามเล่นเถอะ
อุ๊ย
ส่วนมึงกับกูอ่ะ มันเชือกป่านเท่านั้น
อ๋อ
เออ โอ้คิดถึงจังเลย อ่า
เอ้า
เอ้ามาได้หรอ
นี่กูกับเฮียวิน เฮียวิน
อืม โอ้โหน่าดูมาก
โอ้โห อืมซีสุดท้ายนี่มันแม่
มีการเก็บเอาไว้ไม่ให้ดูต่อเลยนะให้เห็นแค่ว่าอืม
เออ
นั่นแหละ
ยังไงอะไรอย่างนี้เออก็ไปรอดูกันอีกทีนึงเพราะว่าเขาใกล้จะ
อืม
on air แล้วเนาะ
ครับ
ใช่
ก็คือ on air ในวันที่หกเดือนหน้าเลยนะ
อือฮึ
ทุกวันก็คือมาทุกวันอาทิตย์เลยนั่นเองโหถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบน่าสนใจมาก
ครับแล้วทุกคนก็แบบคงรอคอย
ใช่แล้ว
ใช
นา
่รอคอยมา
อ่า
นมาก
นานมากๆเลยแหละ
อืมกับการกลับมาอีกครั้งของบุญกับเปรมเนาะอืม
เออโหหลังจากเราเราเราได้โหเรามีโอกาสได้เจอบุ๋นเปรมตัวจริงที่แบบหลายงานเหมือนกันนะ
เนาะเยอะมาก
เนาะเยอะมากเลยเนาะจำได้แล้วมีเรื่องลองของเรื่องที่เคยที่เคยเจอน้องๆเนี่ยโอ้โห
อ่ะฮะ
ครับ
น้องๆน่ารักทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
แล้วก็งานอื่นที่แบบไปเจอปะปายอะไรเงี้ย
เอออะไรอย่างงี้แล้วพอไปเห็นว่าน้องจะมีแบบซีรีส์เต็มของตัวเองอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็แบบเฝ้ารอจริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้ดูตัว
ใช่
trailer นี่คือเห็นเห็นตัวละครเก่าๆเพียบเลย
อืมใช่
เนาะ
ที่เราคิดถึง
ก็เป็นจักรวาลเดียวกันเออ
อ่าดีนพามเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าฝากผลงานไว้อย่างดีเลยจากด้ายแดง
แน่นอน ไอแดง
ครับ
นะแล้วเขาก็มาเพราะเขาก็เป็นแก๊งเพื่อนเดียวกันแล้วก็คิดถึงน้องแก๊งสามคน
อืม
เออน้องน้องพรามน้องอ่าทีมใช่ไหมแล้วก็มะนาว
อ่าใช่มะนาวสามคนอืม
เออแก๊งสามเพื่อนซีและฉันจำอีกช็อตนึงได้มะนาววิ่งหกล้ม
<laughs> ช็อตในตำนานนะ
ช็อตในตำนานเลยกันเสียใจมากที่ตอนนั้นไม่ทำ reaction เนาะไม่งั้นน่าจะแบบสุดๆแล้วนะแต่ว่าอันนั้นอันนั้นคือแบบเออนั่นก็เป็นช็อตที่ช็อตที่แบบว่าจำได้อะไรอย่างงี้
เออ
อืม
รวมถึงเส้นเรื่องเก่าๆที่แบบก็จำได้ว่าเป็นไงแล้วอันนี้ดูจากตัว
ครับ
trailer ตัว trailer เหมือนเขาแบบให้เห็นด้วย
มันจะมีเชื่อมตอนตอนช่วงไปเที่ยวแพที่กาญจนบุรีด้วยใช่ปะ
ที่ราชบุรีแล้วก็มีตอนนี้ด้วยตอนที่เหมือนรับตอนที่เปิดรับน้องๆเข้าชมรม
ใช่
อ่าตั้งแต่
ตอนแรกใช่ไหม
ตอนช่วงปีหนึ่งใช่
ช่วงแรกที่ตอนตอนที่ตัวทีมเองเหมือนมาสมัครเข้าชมรม
เออ
ชมรมว่ายน้
ว่ายน้ำเลย
ใช่อะไรเงี้ยแต่เราเหมือนเราไม่ได้เห็น moment ว่าแบบอย่างเช่นวินมองทีมยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออในระหว่างในระหว่างที่เส้นเรื่องของดีนกับพามอ่ะ
เออ
คู่เนี้ยเขาก็จะไปคู่กั
ำ
ไปคู่
นด้วย
ใช่
กัน
เราก็จะได้มาเห็นในมุมของฝั่งนี้ละอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออว่าแบบเขาไปมี moment กันเพิ่มยังไงอะไรอย่างนี้
เออ เออตอนไหนอะไรยังไงเออ
เออรวมถึงไอ้ที่เป็นเข้าค่ายที่เป็นแพรใช่ไหมที่กาญจนบุรีด้วยก็จะได้เห็นคู่ของวินทีมมากขึ้น
ครับ อืม ครับ
อ่ะ
นี่แหละคือสิ่งที่อยากเห็น
อือฮึ
ฉันฉันรู้สึกว่าความดราม่าน่าจะมาเต็มอยู่นะ เท่าที่ดูน่ะ
เท่าที่ดูนะ
เท่าที่ดูจากตรงนี้นะ เพราะว่าซีนแบบโมโหซีนร้องไห้อะไรค่อนข้างที่จะ
อ่า
อืม
เยอะ
ใช่
แล้วก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งบททดสอบบทท้าทายเลยนะสำหรับน้องบุญน้องเปรม
ครับ
ว่าแบบจะทำผลงานออกมาได้แบบดีขนาดไหนแต่ซึ่งเราคิดว่าแบบดี
ดีอยู่แล้ว
เพราะว่าสองคนนี้เป็นเป็นนักแสดงที่พัฒนาฝีไม้ลายมือเกี่ยวกับการแสดงแบบเพิ่มขึ้นมาตลอดอะไรเงี้ย
เก่งเก่งมาก
ครับ
เรานี่แบบเป็นผลงานแบบเรื่องเต็มเลยนะ
ครับ
ใช่
ก็เลยอยากจะรู้แล้วว่าจะเป็นไงก็โอเคไปรอดูอีกทีนึงแล้วกัน แล้วก็สำหรับซีรีส์เรื่องเชือกป่านนะผมก็จะเริ่ม on air แล้วนะครับผมก็เริ่มตอนแรกวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
หก พฤศจิกายนนั่นเอง
พฤศจิกายนอืม
แล้วก็จะ on air ทุกๆวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า เนาะทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้แบบเวอร์ชัน
อ่ะฮะ
uncut นะ
ครับผม
ทางแอปพลิเคชัน iQIYI นึกถึง uncut นึกถึง
ไอ
ไอ
iQIYI นะ
ซีอี
ซีอี
จ๊ะ <laughs> ก็อย่าลืมไปสมัคร วี ไอ พี แล้วก็ไปดูกันนะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวพวกเราก็ทำ
แล้ว
reaction กันนี่แหละ แต่ก็เดี๋ยวจะมีเงื่อนไขการทำยังไงก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งละกันนะครับ
ครับ
โอเค แต่นี่ก็จบแล้วใน reaction กับตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่องเชือกป่านนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันอีกทีหนึ่งกับ reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ